แล้วจะทำไม เนี่ยหน้ากูเละเทะเหมือนเดิม พี่ป๋องครับจ้ะ
มีคนจะคุยด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอนานมากเลยสบายดีค่ะสวัสดีค่ะ
สบายดีน้อง ให้ไปทำอะไร
พูดเลยพูดแบบดีเจมะตูม
ครับผมได้ยินครับผม ดีมากฮะจัดการให้เรียบร้อยอย่างที่พี่สั่งไว้ นะ แรงแรงหนักหนักโหดโหด เข้าใจไหมดีมากจัดการให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวมารับตังค์ที่พี่ อะไรนะ
พูดกับคุณเจมต่อ
มึงพูดอะไร ตบปาก ตบปาก บอกให้ตบปาก ตบปากมึงนั่นแหละ ดีมากจัดการให้เรียบร้อยนะเข้าใจไหมดีสร้างระเบียบ
บอกอะไรอยู่นู่น
ดีเจ้าดีเจ้าเจ้า
มีวิญญาณอยู่ข้างหลัง
งงมากอะไรอยู่
เพราะไม่แต่ง
เอาแค่ใดก็พอละ
นี่ไลฟ์อยู่เหรอคะ
ใช่ครับตอนนี้ไลฟ์ในปริศนาฟ้าแลบครับ
ไลฟ์ของใครอะครับ
อ๋อปริศนาฟ้า
อ๋อ
ใช่
แลบ
บริษัท
อื
ตอนนี้เราอยู่ในห้องแต่งตัวครับ
ตาเอ๋นี่เขาเอง
เมื่อกี้พี่บอกแข่งเสร็จยังคะ
อย่าง
อ๋อ
บอกมาเก็บตัวมาเก็บตัว
อ๋อ
เดี๋ยวมีประตูแล้วมีใครบ้าง
พี่ไข่มุกค่ะ
เป็นดิแบบเจอพีพีทั้งนั้นเลยพี่
ผีวันนี้เจอผีของพี่
เออเต็มผีเหรอ
พี่แข่งพี่ทุกพี่เจเร็ว
พีพี
มาไก่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ใครชนะอะ
ยังไม่ชนะเสมอกันอยู่ เสมอกันอยู่
อ๋อ
ทำรายการตัวเองอะค่ะ
ทำช่องไหน
แต่ทำในออนไลน์ค่ะทำใน YouTube
เอาเหรอ ทำใน YouTube
ใช่ค่ะ
เอาแล้วกวนพวกเราอ่ะกวนที่
แยกย้ายกระจายหมดแล้ว
จริงป่ะ
ใช่ ก็ต่างคนต่างไปทำรายการ
เจอพี่หอยยังไงเจอพี่หอยยัง
พี่หอยเจอเอาพี่หอยอยู่นี่เหรอ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เวทีทอง
อ๋ออ๋อ ส่วนใหญ่จะเจอตามร้านเหล้าอะค่ะพี่หอย เจอตามหน้าห้องน้ำเหมือนเดิม
เหมือนเดิมที่เดิมเนี่ย
ใช่
ต้องระบุสถานที่ไหมอย่างเช่น นั่งเล่น
เออใช่ แม่ไข่มุกยังไม่มานะคะ
นั่งเข้าเอ้ยนั่ง
อ๋อใครแพ้ใครชนะต้องมาเจอ ทีมนี้โอเค
ใช่เพราะว่าทีมนี้คือทีมแชมป์ครับ
เอาให้ชนะนะพี่
ไม่ผมเดาไม่ถูกจริง
ทีมนี้คือทีมแชมป์
มันยากอ่ะ
ๆแล้วเราอยู่บนนั้นแล้วมันทุกทีอ่ะ
นี่ครับ
ครับครับครับนี่ ทานกันเนอะ
พี่ป๋องทานอะไรเป็นอาหารนะคะ
ทางที่ เนี่ยอยากให้เรื่องอย่างเงี้ยดูเลยทุกวันนี้เด็กทุกวันนี้นะเด็กไม่มีใครนับถือพี่แล้วพูดตรงเนี่ยไม่มีแล้ว
เออ
เวลาถ่ายเวลากินมึงก็ยังถ่ายกันเหรอเนี่ย
อ่ะพี่เป็นเซเลบเป็นแบบอะไรอย่างงี้ก็ต้องแบบเอออะไรอย่างงี้
ต้องมา นี่
ตูเป็นไร
แต่ดูพี่ป๋องกินแล้วรู้สึกแบบเอออิ่มอิ่มเลยอ่ะ
เออ ดูน่ากิน
ดูกินไม่ลงเลยอิ่ม
ไอจีไอจี
บ้า
อันนี้เขาลาของยังอะ
ลาแล้ว
เออเอ้ยชอบชอบ
เอาแล้ว
ชอบกดไลค์กดไลค์
ขอโทษค่ะอ๋อคือลาแล้วลาของเรียบร้อย
ลาแล้ว
กูไม่ใช่สัมภเวสี
ทันนะ
ไม่ลาก็กินได้นะ
อ๋อ
ดูสิเด็กสมัยนี้นะ ไม่มีใครได้ถือว่าวงการเนี้ยกูรู้
พี่ป๋องมันเอาอะไรมาขีดหน้าเต็มไปหมดเลยมันเป็นยัน
ซักเลย
อ๋อ
นี่ไงซักกูพ่นน้ำใส่หน้ามัน
อืม
มันก็แก้แค้นด้วยการเอาปากกามาเขียนยัน
อ๋อ
รายการอะไรพี่
นี่แหละ
รายการนี้อะไรปริศนา
อ๋อ
เขากำลังแข่งอยู่นะ
เขาแรงเขาแข่งเสร็จยังเสร็จยัง
มัน
อันนี้ยังแข่งอยู่ครับอันนี้พี่เจนขึ้นมาอยู่ข้างบน
อันนี้เก็บตัวปะเนี่ย
ใช่
เก็บตัว
อ๋อ ยากไหมพี่ป๋องคำถาม
เอาจริง มันไม่ยากนะเรามีสติอะ
ต้องใช้สติเนาะ
แต่ว่าพอถึงอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ตื่นเต้น
มันก็ตื่นเต้นนะ
เข้ามาครั้งแรกป่ะครับ
พี่หลายครั้งแล้วก็ยังตื่นเต้นขึ้นกี่ครั้งก็ยังตื่นเต้น
ของมันต้องมีทางละ
ไม่รู้สึกว่ามันไม่รู้สึกมันง่ายอะ
ครั้งนี้ครั้งที่สองแต่เล่นเป็นครั้งที่สี่เพราะว่ารอบที่แล้วสามเทปเลย
โอ้ก็ถามจริง
ชนะก่อน
ก็เช่าแชมป์รวดมาเลยสาม
ใจชื้นมากเลยอยู่ทีมเดียวกับมาตูมอ่ะ คือต่อให้เราโง่แค่ไหนอ่ะเราก็จะมีคนฉลาด
เอา มึ ง
นะ
ล่าสุดกูเต็มที่สามเอง กูไม่เคยมากกว่าสาม
จริงเหรอพี่หวังมากสุดเท่าไหร่พี่
มากสุดที่ทำได้นะ3 ครั้ง
เออเหมือนกัน
ต่อคนหนึ่งนะ
อืม
แต่ก็เป็นแชมป์นะตูมา
สาม หมายถึงว่าเอาหญิงเนี่ย
อ๋อ
ไม่
โอ้โหส่ง
ถ้าพี่จะมาวัด
ให้ดีไหม
ถ้าจะมาวัดเรื่องเอาเนี่ยนะ มันไม่ใช่สามแล้วของตูม ของหนูสโมสรฟุตบอลก็ยังต้องว่า
แต่เคยไหมคะเห็นเงียบๆอะค่ะมันมีมากกว่านั้น
โลกอะเหรอคะ ลองไปตรวจดูไหมคะ
ไปหาหมอบ้างนะเรา
เอกแห้ง โอ้ย
เอ้ยพายไก่ไม่ไปอยู่พวกไอเอโทเอทามอ่ะ
ก็ไม่ได้ไป
เขาไม่รับค่ะ
เขาไม่รับเปล่าไม่ได้ไปไม่ได้สมัครอะไรเลยก็
จริงเหรอ มาตัวก็ไป
ตูมอยู่แล้วตูมอยู่
ตัว
เขา
แชมป์
อยู่แล้วแล้วก็ไอ้พวกชาวพวกเดี๋ยวแล้วไอโอ๊ตก็ไปเทสเนี่ยอะไรเงี้ย
อยู่ อ๋อ ไม่ได้คิดถึงดีเจแล้วว่าหนูรู้สึกว่าเสียงตัวเองไม่ได้น่าฟังขนาดนั้นไง
ไม่เอานะ
เสียงฉันก็ไม่ได้น่าฟัง
เธอยังแบบยังมีความทุ้มอยู่แต่ฉันมันแหลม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 แบบยิ่งกว่าพี่ย่า
เสียงมะตูมก็แหลมนะ
แหลมนะ
แหลมนะ
แหลมเขาก็ด่ากันอยู่แต่ว่าไม่แคร์เพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายตังค์เรา
เออคิดได้อย่างนี้มันก็ดีดีว่ะ
เขา เป็นแค่ผู้บริโภค
อืม
เรา เราต้องหน้าด้านอยู่ให้ได้
เพราะเราได้เงิน
เวลามีใครส่ง SMS มาว่าเสียงแหลมเลยนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง
เราก็แก้นะตอนนั้นเลย
เปลี่ยนก็ได
แต่เล็ก้
แต่มะตูมมันมาแต่ตอนนู้นเลยเนี่ยที่ไอ้นี่แรกแคมฟ็อกว่าที่เล่นมือถือ
ใช่ ค่ะตั้งแต่ตรงนั้นละ
โดดเด่นนะตอนนั้น
ใช่
โดดเด่นว่ะใช้คำว่าโดดเด่น
โดดเด่นมาก
มีใครเมน
แต่ว่าผลงานที่พีคที่สุดคือการโทรไปเล่า The Shock
เยี่ยมเนี่ย
และยกเป็นเรื่องที่น่ากลัว
สุดยอด
หรอหรอหรอ
top 10 ของปี 2013 อะ
thank you
เออ
เรื่องน่ากลัวมาก
ชื่อเรื่องไม่น่าทะเลาะกันลองไปหาดูนะ
น่า
ไม่น่าทะเลาะ
สนุกมากสนุกมาก
โทรไปตอนตี 3ค่ะตอนนั้นแบบโอ้โห
ตอนนั้นดังยัง
ไม่
ดังแล้วดังไม่ตอนนั้น
ดังในแคมฟ็อกแต่ยังไม่ได้เข้าวงการเลย
ดังในการฟ้องเดวิดเดอะช็อคคือ
อ๋อคือคนพอรู้ว่ามาตูมคือใคร
รู้
รู้ว่ามะตูมอยู่ในห้องอะไรเงี้ยสนุก
เออ แล้วนางเล่าแซ่บแน่ใช่ไหม
หุย ไม่แซบนะ20 นาทีผียังไม่ออกเลยค่ะตอนเล่า
แต่โคตรตื่นเต้นเลยนะ
มัวแต่เล่าเรื่องผู้ชาย
คือกว่าจะอารัมภบท
ผีมาออกตอนนาทีสุดท้ายแล้วก็แบบอ้าวจบแล้ว
แล้วออกตัวนะพี่แฟนหนูเป็นผู้ชายนะครับตอนนั้นออกตัวนะ
นี่ไง
เอ
ออกตัวนะ
คนนี้คนนี้คนนี้
อ เออ
ไม่ออกสื่อ
พี่ชายที่สนิทที่สุดเฉยๆขอบอกเฮ้ยพอ
เออ เอ้ ย
หอมโจเลยเว้ย
งดรับงานคู่ค่ะ
ดีนะ
แล้วแฟนหนูอะคะ
มันไม่มีอะค่ะเพราะว่าตอนนี้เราคือโฟกัสกันที่เรื่องงาน
ไหนแฟนหนูอยู่ไหนคะ แฟนหนูอยู่ไหนคะ
อันนี้คนขับรถนะคะ
จริงเหรอคะอ๋อยังคนแบบหอมได้
เดี๋ยวนะ มึงนั่งทับแบบว่าคือตัวใหญ่มากจริง
สรีระไม่ได้จริงๆว่ะ
จีละไม่ได้อะอยู่
สรีระไม่ได้นี่ของพายไก่เขา เขาไปซื้อมาแถววังอะไรอย่างเงี้ย
วนวังมาแล้ว 500เองอะแถม
ตัวพี่ป๋อง เล่าเก่งมาก
HIV อีกอุ้ย
แต่พี่ป๋องเก่งอ่ะหมายถึงว่าทำงาน
ซื้อคือเขาซื้อเรานะไม่ใช่
เป็นอะไรที่จัดเป็น
เธอพูดอะไร
มากกว่า
เพราะฉันไม่มีเงินจ่ายด้วยฉันเขาเลยต้อง
เขาซื้อเธอ
แต่เขาพยายาม
ซื้อฉันโอ๊ย
ถ้าเหลือจะพยายาม
มีใครเมนมาด่าบ้างไหมคะ
รับงานเขา
มีคนเมนบ้างว่า
มีบอกพี่ตาป๋องหล่อครับ
พี่แก่
น้องเป็นอะไรเป็นต้อกระจกเหรอน้องมองไม่เห็นเหรอ
น้อง มันไม่ใช่ระบบ
พี่เป็น
HD แน่
ไอคอนเรื่องเล่าของประเทศไทยเลยนะไม่ใช่เป็น
ภาพแตกใช่ไหมคะ
ไอดอลนะเป็นไอคอน
พี่ป๋องหล่อนี่ภาพแตกใช่ไหม
อันนี้เล่าเลย
ๆเปิดดูภาพหน่อย
ใช่ครับ
ชัดชัดชัด
มีคนดูทั้งหมด11คนนะคะณตอนนี้
ร้อยร้อย
โอ้ยดอก
โอ้
ร้อยสิบเอ็ดคน
โอ้
เพื่ออะไร
พี่เว
เก๋
ไลฟ์ของเราซิจะได้คนดูเป็นหมื่น
เออ
นั่นแน่
แล้วคน
เราเล่นตอนนี้มีคนดู100 กว่า
ล่าสุด6 คนยังไง
ล่าสุด6 คนพี่กูคนหนึ่งแม่กูคนหนึ่งน้องคนหนึ่ง กี่คนก็ได้ยังไงก็ฝากติดตามรายการปริศนาฟ้าแลบด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย
วันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย ปีแฟนกันกี่ปี
ปีนี้ปีที่7 ครับ
นะ
เฮ้ย
แค่ตอนนู้นน่ะนะ
ใช่
มาราธอนน่ะ
อะไรนะ
ที่เราเรื่องผีฟังไง
7 ปี
ตั้งแต่ปีที่จะมาตุมเล่าให้ฟังอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อนึกว่าคบกัน นี่มากกว่านั้นใช่ปะมากกว่า7ป่ะ
อะไร
เอาแล้ว
มันตอนนั้นมันคบกัน20 วันเองที่เจออ่ะมันก็
แต่ตอน
อ๋อ
7 ปี
นี้7 ปีแล้ว
ตอนนี้ผ่านมา7 ปีแล้ว
คือตอนแรกที่ตั้งใจแบบแค่ขำๆ
เออ
20 วันก็จะเหวี่ยง
เออเป็นไงล่ะ
ไม่หลุดเลย
ดูดีข่าวไม่ออกแล้วเนี่ย
เขาน่ารักไง
ขมิบดี
เกลียด
แล้วตอนนี้เรานะทะเลาะกันอย่างนี้เลยนะ ทะเลาะกัน
กูจะตอนโทรไปเล่าคงแบบ มันมาก
เออ
ไม่คือตอนนั้นนั่งฟังอยู่เว้ยแต่รู้สึกว่า เขาเล่าอุ้ยน่ากลัวเนอะเราไม่เคยฟังเดอะช็อคแบบจริงจัง
เวลาพี่ป๋องเล่าอะเหรอ
ไลฟ์ปริศนานะไม่ใช่ไลฟ์เดอะช็อค
ชอบพูดว่าอะไรนะพี่ป๋องชอบพูดอะไรนะ
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
พี่บอกว่า
อุ้ย
พี่บอกอย่างนี้โอ้ยจริงเหรอโอ้ยท่านผู้ชมฮะตอนนี้ท่านฟังฮะตอนนี้ผมขนลุก
บิวบิวลุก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 
แล้วตอนนี้นะครับเป็นปรากฏการณ์นะฮะ ท่านผู้ฟังฮะตอนนี้เป็นปรากฏการณ์จริงๆครับตอนนี้ผมขนลุกโอ้ย
โอ้ยจริงเหรอเฮ้ยโอ้ยจริงเหรอโอ้ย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 
อันนี้
ขนลุกจริงๆนะ
เป็นคนมีสไตล์
ขนลุกจริงๆนะขนลุกจริงๆนะเออ
โอ้ย
เวลา
แต่นี้ไปดู The Shock on Stage
ไม่ดีอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใช่มันจะแปลเสร็จมา
เราไปด้วยกันปะ
น่ากลัวมากตอนที่หามลงมา
น่ากลัวมากได้ดูบ้างได้ไปดูบ้าง
เราเริ่มอ่ะ
สนุกมากเหรอมีดีสเตปไปดูดิ
โอ้ยสนุกพี่สนุกทุกตอน
อาจจะมีดีสเตปเขาว่า
จะมีอะฮะ น่ากลัวมาก
ที่ไหนนะอะไรนะไม่เคย
ผมพูด
รัชดาลัยเธียเตอร์
The Shock on Stage ก็คือขึ้นมาเล่าเรื่องผีสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ยังไงแล้ว อุ้ยตายแล้วกูเข้ากล้องไปอีก
แล้วเปิดตัวเขาแบบ
เขาไลฟ์
สวัสดีค่ะ
เอ้ยไม่ได้เจอนานมากเจ
เอออ้วนมาก
ทำไมร่างขนาดนั้นเราไปทำไม
อะไรนะ
ไปทำอะไรมาทำไมถึงหุ่นขนาดนั้น
ผม
ตัด